สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กินโชว์ของเรานะคะ วันนี้เมนูของเราก็คือ แกงเขียวหวานใส่ตีน
แกงเขียวหวานใส่ตีน
พอดีนึกอยากกินแกงเขียวหวานนะคะ
เหรอ
ก็เลยให้ทางพ่อบ้านเนี่ยเขาจัดนะคะ ก็คงจะแซ่บจี๊ดจ๊าดน่าดู
แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ใช่ไหม
แซ่บเวอร์ใช่เพราะว่าอยากกิน
ไม่ แล้วเห็นมีแต่ขนมจีน แล้วน้ำยาไปไหน อันนี้เขาเรียกว่าขนมจีนไม่มีน้ำยา
เออ
ภาษาเรียกไม่มีน้ำยา
ฝั่งนี้ไม่มีน้ำยา
ต้องมี ต้องมี ต้องมีน้ำยานะ ไม่มีน้ำยาไม่ได้นะครับ เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวไปดูหม้อ ไปดูหม้อ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
แถม แถมแถม
ภูมิใจนำเสนอ นำเหนอ นำเหนอ นำเหนอ
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ มาเป็นหม้อเลยเหรอป้า
ต้องยกหม้อมาเลย
แนะนำตัวยังคะ แนะนำตัวยัง
นะฮะ นี่ยกเป็นหม้อเลย เดี๋ยวค่อยแนะนำตัว เดี๋ยวตักโชว์ก่อน
ตักโชว์ก่อนนะ
ตักโชว์ โชว์ โชว์ เนี่ย ไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่ากินโชว์
โอ้โห เข้มข้นมากเลย
เข้มข้น กะทิ เข้มข้น
ไปใกล้ๆ นิดนึง
เห็นไหมครับ
รู้จักส้มโอเปล่ารู้จักส้มโอเปล่า
โอเค ส้มโอ แตงโม มะละกอ เอ้ย
ดู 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 ดูครับ
โอ้โห
ตักราดเลย
น่ากินมาก
น่ากินมาก
กินเลย
โคตรน่ากินใช่ไหมครับ น้องจากา
โคตรน่ากินนะ
โอ้ นี่ what is this ตีน
โอ้ อันนี้แหละสิ่งที่ต้องการ
นี่คือ
โอ้
ตีน
ทำไมมันน่ากินขนาดนี้
ภาษาอังกฤษอ่านว่าตีน
ว้าว อุ้ย หอมมากอะ
หอมมาก
ใช้กะทิสดเหรอคะ
กะทิสด กะทิสดนะครับ อันนี้ของแท้
สีสัน โอ้
โอ้โห เยอะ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 
โอ้โห น่ากินมาก
โอ้โห
ตีนล้วนๆ
กิน กิน กินให้หมดก่อนแล้วกัน
ตีนนะวันนี้
จัดไป จัดไป
โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง
ส่วนขั้นตอนวิธีการทำไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมาแล้วมากมายครับ มันเอามา เขาเรียกว่าตามสูตรเลย
อันนี้ทำเองกับมือเหรอคะป้า
กับมือ กับมือ กับมือ
โอ้ พ่อบ้าน พ่อบ้านมาเองนะคะ จัดหนักจัดเต็ม ใส่อีกเลยค่ะ ใส่อีก
ฮะ
ใส่อีกเลยค่ะ
เอามะเขือ มะเขือ
มะเขือมา
อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือ มะเขือ
อันนี้เขาเรียกว่ามะเขีย เฮ้ย
แต่ถ้าภาษาอังกฤษอ่านว่ามะเขีย
อันนี้เขาเอิ้น
มะเขีย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร มะเขียเปาะ
เฮ้ย มะเขือ
ไม่เปาะ ไม่เปาะ อันนี้เขาเรียกมะเขือพวง
อ๋อ มะเขือพวง
ไม่เปาะ ไม่เปาะ โอเค
เยอะมากเลย
เยอะเยอะ ว้า
โอ้โห
เอ้ย เอาเลย
สัตว์เลี้ยง ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ขอตีน ขอตีนสักงาบก่อนเด้อ
สัตว์ภาษาอังกฤษเรียกว่าแพะ
ต้มเปื่อยๆ นะ ต้มเปื่อยๆ นะ
แซ่บหลาย ดูด แซ่บหลาย
ดูดจวบจวบด้วยครับ
แซ่บนัว แซ่บนัว
ต้มเปื่อยๆ มากินข้าวเช้าเด้อครับ นะครับ กินข้าวเช้า
แซ่บนัว แซ่บนัว
ข้าวเช้าอีหยังคือเที่ยงแล้ว บ่ได้ว่าล่ะ เอ้าเนาะ ข้าวเช้าบ่ได้กินเนาะ ฮะ กินข้าวเช้านำกัน ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
เมนูนี้ภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจนำเหนอ
ภูมิใจนำเหนอ ภูมิใจนำเหนอ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ เป็นแซ่บๆ พี่น้อง
เขาเรียกว่าคันความเผ็ดบ่พอ มีลูกโดด เห็นไหมครับ ลูกโดดพร้อม
อ้าว แนะนำตัวหรือยังคะเนี่ย เราอยู่ในช่องของอะไรคะ
กินโชว์
อ๋อ ผมอี๊ดนอกกรอบครับ แนะนำตัวเป็นทางการนะครับ วันนี้เรานำเหนอ ขนมจีน แกงเขียวหวานใส่ตีน นะ
อร่อย อร่อย
อี๊ดนอกกรอบช่องกินโชว์นะครับ ติดตามผลงานของเราได้เลยนะครับ ที่ไหนอร่อยที่นั่นมีอี๊ดนอกกรอบครับ กับคุณ
ธัญญานะคะ
ธัญญาครับ พาตะลอนกินทั่วประเทศไทยนะฮะ ช่วงนี้ไปเมืองนอกยังไม่ได้ เพราะยังมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยอยู่ในเรื่องของโควิด นะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
นะ
วันนี้นะคะ
อีพ่อแม่เอ้ย
มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง
ต้มเปื่อยๆ เด้อนะต้มเปื่อยๆ
รูดเลย
นะครับ
รูด รูด รูด
ดูดจุดเลยครับ ดูดจุด ครับ ดูดจุด
จุดเป็นยังไงบ้าง
จุดจัด จุดจัด
ใส่มือ
อันนี้จะกินกับเส้นก็ได้นะ วันนี้เด็กเส้น หรือจะกินกับข้าวก็ได้นะ มันเป็นแกงเขียวหวาน
อันนี้เด้อนี่
เขาเอิ้นใบอีตู่ป่ะ
What is this? อันนี้จะเป็นใบแมงลักนะครับ ถ้าภาษาทางการแล้วนะครับ แต่ถ้าบ้านข่อยเอิ้นใบอีตู่ <laughs> ใบอีตู่นะครับ นี่ใบอีตู่ โห้ยลงไปแล้วครับ แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ หอมหวนหวน
คันบ่พอใจเนี่ย ลูกโดดครับ อันนี้อยู่ข้างบ้านนี่แหละนี่ เอาว่าง่ายๆ เนี่ย ต้นพริกนี่เกิดตามธรรมชาติข้างฮั้วบ้านเฮานี่นะครับเนาะ
อันนี้สาธิตวิธีการกินปะ การกินเขาต้องกินอย่างงี้ วิธีการที่ถูกต้อง
แล้วฟันหักไหมล่ะ
โอ้โห
เปื่อยดีจัง
เปื่อย เปื่อยครับ
ไม่ หนูถามว่ามันนิ่มไหม
ต้มกับมือ ปรุงกับมือ แกงเขียวหวานกับมือ อยากได้รสชาติใด จี๊ดจ๊าดขนาดไหน จัด
มันนุ่มไหมเนี่ย
ไป จัดเต็ม
นุ่ม
นี่ครับ
อร่อยจริง
แซ่บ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 ตัวเนี่ย มะเขือ วิธีการของมะเขือนะ บางคนไปต้ม หรือว่าไปลวกไปเฮ็ดหยังเนี่ย มันสิดำๆ แหล่ๆ แม่นบ่ครับ เคล็ดลับบ่มีลับครับ โบราณเขาบอกว่า แช่น้ำเกลือ หั่นจั่งซี้แหละครับ เป็นชิ้นซี้แล้วก็เฮาเอาเกลือ เกลือปรุงเฮานี่แหละครับ บ่ต้องไปเอาน้ำเกลือจากโรงพยาบาลเด้อ มันคนละเกลือ <laughs> เอาน้ำเกลือ เอาเกลือนี่แหละ โรยน้ำลงไป คนๆๆ ให้มันละลายแล้วก็เอาไอ้มะเขือเนี่ยแช่สักพักหนึ่ง มันก็สิ เวลาเฮามาต้มมาลวกมันสิบ่ดำครับ นั่นก็คือ บ่มีหยังดอกครับ ตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้โถ ตุ๊ปูตุ๊ปุ้ยเพิ่นพาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดตามนะ บ่ยากครับ
ค่ะ อ้าว โอ้ เจอแต่ตีนไก่นะวันเนี้ย เส้นไม่ค่อยเจอนะครับ
อันนี้ผัก อันนี้บักบวบ บักบวบที่เฮาลวกกินกับป่นนะครับ เอ้า คือมากินกับขนมจีน เอ้า บางคนอาจจะสงสัย มันกินนำกันได้บ่ โอ้ย หวานจ่อยๆ อันนี้เนี่ย หวานจ่อยๆ ได้นะ มันแซ่บเด้อ
หอม
ลองเบิ่งเด้อครับ
ผักอีตู่เก็บมาจากไหน หลังบ้านเหรอ
ผักอยู่ข้างบ้านเบิดเลยครับเนี่ย
พริกก็เหมือนกันนะ พริกก็หลังบ้าน
พริกหลังบ้าน
อีตู่หลังบ้าน
ไม่ได้เจตนาจะปลูก คือมันกินแล้วก็มันเกิดเอง พอเกิดเองมันก็ดูแลเอาสักหน่อยหนึ่ง มันก็ออกลูกออกผลจริงๆ ดอกดกมากๆ อยู่หลังบ้านครับ
หลังบ้านอยู่ที่ไหนอะ
อยากจะพาไปชม
พี่อีทำกับข้าวเก่งนะ
แต่ค่ากินอยู่ครับ
พี่อีทำกับข้าวเก่งนะ เป็นทุกเมนูเลย เมนูตีน
มันเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องทำ เวลาเราไปกินด้านร้านอาหารบ้างที่มันไม่ค่อยถูกปากบ้างเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่ได้ดั่งใจ
อร่อย
ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องทำเองดูตามตำรา เปิดตำราแทง
ทำไมอะครับ คุณงงใช่ไหม
ครับ
อร่อยอะ
ครับ ครับ
อร่อยจริง
ๆ อร่อย แซ่บ
อร่อย
บ่ตั๋ว สำหรับตีนนี่นะครับ วิธีการเลือกตีน <laughs> ตีนต้องใหญ่หนา เวลาเจอเข้าไปจักปาบนี่ <laughs> สลบเลย <laughs> บ่ต้องถึงขนาดนั้นครับ เอาตีนแบบอวบๆ แน่ ตีนบ่กันดารครับ
แต่เราจะได้มันๆ นะ
มันจะมีคอลลาเจน ภาษาเขาเรียกมี มันจะมีพังผืด
หนุบหนับ หนุบหนับ
มันจะเป็นมีคอลลาเจนของมันเนี่ยครับ
ใช่ไหม
มีประโยชน์ต่อร่างกาย
เนี่ยใหญ่จริงอะ อย่างนี้เลย
เลือกเบิ่งเอาครับ เวลาไปซื้อ ก็อย่าไปหยุม <laughs> ซะ หยุมจะร้านเขาบ่ได้ เลือกเอา บ่เป็นหยัง เขาบ่ห้ามดอก
นี่ขนมจีนแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานใส่ตีน
มาแล้วลูกจ๋า
แซ่บ แซ่บ
แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์
ขณะที่กินก็ระวังแหน่เด้อ เพราะว่ามันสิมีกระดูกน้อยๆ กระดูกน้อยๆ
ใช้ได้เลย
ครับ
สมคำล่ำลือ
นัวนัว บ้านอี๊ดนอกกรอบว่า อย่างนี้เนี่ย สูตรสำเร็จอย่างแบบนี้นะ นัว นัวเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อร่อย ถ้าคำว่านัวแล้วจบครับ
ใส่มือพี่น้องจังคัก อร่อย อร่อย
ส่วนมากข้าวเช้าก็บ่ค่อยได้กินดอก กินขนมปังด้วย หน้าตาคือฝรั่งเลยกินขนมปัง
อย่างนั้น
<laughs> เขาว่าจั่งซั้นเนาะ <laughs> ผมบ่ได้ว่าเองเนี่ย เขาว่ามา เขาก็ว่าไปตามเขาเนาะ ตามความเป็นจริงเนาะ
อร่อยมากนะ
หน้าตาคือฝรั่งก็เลยกินขนมปังยามมื้อเช้า ก็เลยบ่ทันได้กินข้าวเช้า
ไม่ แล้วไอ้ที่พูดอยู่นี่หัดพูดเหรอ
เขาพาว่า เขาพาเว้า
อ้าว แล้วมันพูดเหมือนมากไหม
มาฝึกลาวพอได้ พอกำกานี่แหละครับ
จริงเหรอ
พอดีไป
อร่อยใช่ไหม
คุยกับคนอีสานบ่อยๆ มันก็พอจะได้อยู่นะครับ พอกำกา ภาษาเรียกว่าพูดลาวได้พอกำกา หรือว่าพูดอีสานได้พอกำกา
พอกระเทินป่ะ
ครับ กำกา กำกาครับ เอาแซ่บ
อันนี้ข้าวเที่ยง เออ ข้าวเช้า เอาข้าวเที่ยงลองไป
ข้าวเช้า เพราะว่าข้าวเช้ายังไม่กิน กินแต่ขนมปัง กับกาแฟ คอฟฟี่ นัวนัว
อันนี้ใส่ตีนอย่างเดียว
ฮะ
แกงเขียวหวานใส่ตีนอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีเนื้อ
ไม่รู้
เราก็อยากกินตีนก็จัดตีนอย่างเดียว
เมื่อวานคุณภรรยาบอกว่า อยากกินตีน ว่ะ ผมก็ตกใจนะ อยู่ๆ มาบอกอย่างนี้ไม่ได้ครับ พูดจาไม่เพราะไม่เหมาะสมเลย
ก็เลยจัดให้
อ๋อ นึกว่า เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่ อยากกินตีน น้ำยาขนมจีนหรือมีตีนไก่
ตีนไก่ ตีนไก่ ตีนไก่
ต้องขยาย โอ้ย เผ็ด ป๊าด <laughs> น้อยเดียว โอ้ ขนาดดากมันนั่นเนี่ย ไอ้ตูดมันเนี่ยนะ ตูดพริก โอ้
การันตีความเผ็ด
การันตีได้เลยครับ เม็ดไหนไม่เผ็ดเอามาคืนนะ โอ้โห
พริกสวนนะเนี่ย
ขนาดบ่ทันสุกเลยเนี่ย
เม็ดไหนไม่เผ็ด
คันสุกแล้วสิหวานอยู่มั้ง กัดหน่อยๆ อย่าไปกัดหลายได้ อันนี้พริก เขาเรียกว่าพริกสวน พริกขี้หนู
ใช่ไหม
โอ้โห
มะเขือ
อันบ่พอใจเนี่ย
อร่อย
โอ้ ต้องเอาน้ำก่อน
อร่อยค่ะ อร่อย
โอ้ เผ็ดเผ็ด
เฮ้ย นี่แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ
ผักบ่ได้เอามาหลาย คันผักหลายเดี๋ยวมันสิล่ม ผักหน่อยๆ ก็เอ็นๆ เอียงๆ ก็
อร่อยเนาะ
เพราะว่าเน้นไปทางตีนมากกว่า เอาแซ่บเด้อครับนะ กินข้าวนำกันเด้อ
อร่อยจัง
สิว่ากิน มันแซ่บ แซ่บกว่าที่ผมเคยไปซื้อแกงเขียวหวานนำท้องตลาดนะ
อร่อยจริง
เขาเติมเอาเองตามใจไหม อยาก อันนี้บ่แซ่บก็เติมเอา อยากเผ็ด อยากเข้ม อยากบ่เข้ม แล้วแต่ครับ
อร่อยมาก เข้มข้น ขอบคุณนะคะที่ทำให้
เข้มข้นด้วยกะทิ กะทิบักพร้าวสดครับ บ่แม่นในกระป๋องกระดาษเด้ มะพร้าวสด
อ๋อ กะทิสด หวานๆ
เขาต้องไปเอานะ บ่ต้องไปขึ้นดอกบักพร้าวนั่นน่ะ อยู่ตลาดก็มี ไสก็มีดอกครับ แล้วแต่
เมนูต่อไปก็เตรียมโชว์อีกเหรอ
โอ้ เขาเรียกว่าโต๊ะจีนนะ เวลาจะจบนะ เวลาเขาจะเลิก เขาจะนั่นนะ มีข้าวผัดมาตบนิดนึง แล้วก็หวานต่อผลไม้อย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จการเจริญอาหาร แม่นบ่ครับพี่น้อง
ถ้าหวานมานี่คือจบแล้ว เก็บโต๊ะ
จบนะ ฟ้าวเมี้ยนนะ กลับบ้านนะ
<laughs>
โต๊ะจีนเป็นคนต่อ คันโต๊ะลาวนะ คันโต๊ะอีสานนะ สอดแจ้งก็บ่ทันเลิกอยู่ นอนกองอญออยู่ใต้โต๊ะ ใช่ไหม เมา
<laughs>
เป็นกันตัว คันมีงานสังสรรค์บ้านเฮาเนี่ยนะ โต๊ะจีนกับโต๊ะลาวเนี่ย ไอ้โต๊ะจีนเนี่ยฟ้าวกลับบ้านก่อน
ไปทำทานดูนะคะ
มันโต๊ะอีสาน
แกงไก่
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
พอดีผมไปคบคนภาคอีสานก็เลยพอรู้เรื่องประเพณีของเขาบ้างอะนะครับ เวลาเขาจัดงานจัดอะไรเนี่ย เอาง่ายๆนะ 3 วัน 3 คืนก็ยังไม่เลิก เป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ประเพณี มันเป็นอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญเนี่ย เวลากินแล้วห่อกลับบ้านด้วยอีก อันนี้
ฮะ
อันนี้ไม่ต้องแล้ว อันนี้กิน กิน กิน
กิน กิน กิน โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอ้า กินไปนำ คุยไปนำ อ่ะ
แล้วก็กินตีนตาม มันก็รวมกันอยู่ในท้อง
คันบ่พอใจว่ามันเผ็ดบ่เนี่ย เอาแค่ครึ่งนี่นะ นิดเดียวนี่นะ เจ้าสิบอกได้เลยว่า ไม่ บ่ตั๋วตัวนี้
สาธิตวิธีกินพริกเหรอ โอ้ เจ้าก่อน
โอ้
มักซีดแล้วเจ้า
มักซีด
ผู้ใดมักซีดบอก
โอ้ย ซีดสัตว์
นี่ไงเม็ดนี้อ่ะ โอ้ย แซ่บหลาย ถูกใจคักมื้อนี้ ไก่
สุดยอด
ตีนไก่ค่ะ ตีน ตีน
เมนูตีนวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำกินเอง อยากลองกิน ทำแบบสูตรสำเร็จ ลองไปเปิดตำราดูก็ได้ครับ ไม่ยากๆ ครับ ไม่ใช่เรื่องยาก เขาบอกว่าอะไรนะ แม้กระทั่งเราหลงทางเนี่ย เปิดแค่ Google Map มันก็ไปแล้วนะ แต่ก็ดูด้วยนะ ขับรถไป <laughs> บางครั้งไอ้ Google Map มันพาลงคลองลงถนน มันก็ โอ้ย ก็ขับตามมันไปเรื่อย มันก็ดูหน่อย
ที่ออกข่าว
ที่ออกข่าวนะ Google Map ชี้ไปลงคลองก็ขับไปตาม โอ้ย ก็เบิ่งแหน่ เห็นว่าก็ได้เนาะ เอาคุยกันไปนำ สูตรการกินตีนที่อร่อย ต้องต้มเปื่อย
ๆ อมแล้วรูด
อมแล้วรูดได้ ปรื๊ด
สาธิตวิธีการรูดนะ
ต้องอมอย่างนี้นะฮะ แล้วก็รูด
ทำไมเสียงป๊าเป็นอย่างนั้น
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยใช่ไหม อร่อย กินโชว์เลย
สูตรทำแกงเขียวหวานก็ไม่ยุ่งยากครับ เสิร์ชเข้าไปใน Google กูรูตอบทันทีว่าคุณจะเอาสูตรไหนแบบไหน <laughs> นะครับ แล้วก็ปรุงตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ นะ วันนี้เช้านี้นะครับ ก็ได้เวลา
พอสมควรแล้ว
ประมาณเที่ยงๆ แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานเหมือนกันนะครับ ไปทำงานเหมือนกันนะ
จบกันไปกับไลฟ์นี้
จบกันไปกับไลฟ์เรื่องราวของตีนที่อร่อยที่สุดกับกินโชว์
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย